สวัสดีค่ะพบกับช่องแมวกกอกนะคะตอนนี้มาที่ วัดนะคะบ้านป่าไม้นะคะโอ้โห อันนี้ก็เป็นศาลานะคะนี่ ทรงโมเดิร์นนะคะสวยงามโอ้ น่าไปทำบ้าน พักนะคะนี่ บ้านพักน้อยๆหนึ่งห้องแล้วก็มีระเบียงนะคะนี่โอ้โห เดี๋ยวจะไปเลาะดูไอ้ สวนนะคะอันนี้เพื่อนจะปลูก พวกถั่ว แดดยังแรงอยู่นะคะ มารับหลวงพี่นะคะที่ วัดบ้านป่าไม้ โอ้นี่ไงคะนี่ ถั่วฝักยาวกำลังงอกเลย นี่แต่มีแมลงนะคะมากัดอยู่ ต้นนี้รู้สึกสมบูรณ์นะคะของคุณแม่ก็กำลัง ออกงอกนะคะตอนนี้ที่บ้านไร่ของเราค่ะ เอฟ ซี เราเห็นลูกหมาน้อยนะคะน่ารักเชียว ตัวเล็กมานี่เร็ว คุณแม่ก็เคยเอาไปเลี้ยงนะคะที่ชื่อยูโรน่ะ อันนี้ตัวสีอะไรนะนี่ น้อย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  เร็ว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  เร็ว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  ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก มานี่เร็วมานี่เร็ว เฮ้ยน่ารักจังเลย ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แต่ก็จะเลี้ยงยากอยู่นะคะถ้าน้องหมาแบบนี้ นี่ไง สีเทาๆน้ำตาลก็ไม่ใช่ นี่นะคะ เอฟ ซี ฟักทองเป็นแล้วค่ะ เพื่อนก็จะหยอดหลุมไว้นะคะว้าวขึ้นค้าง แต่ก่อนตรงนี้นะเป็น ป่านะคะป่าไผ่ นี่โอ้โห ลูกโตเลย นี่นะคะมะละกอ โอ้โหวัดถ้ำเสือนะคะก็ของปลูกเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่โอ้โหฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะเนี่ย ว้ายมะละกอทั้งนั้นเลยอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะนี่ นี่เดี๋ยวมาเลาะดูสวนก่อนนะคะ โอ้โหอันนี้ มะละกอกลมๆนะคะนี่โอ้ ตำลงไปเลยโอ้โหพริกก็มีนะคะ อันนี้พริกเขียว พริกเขือเนาะ อันนี้ใบเขาอยากจะกูดแล้ว นี่ที่สวยๆก็มีโอ้โหดินดีมากเลยค่ะ มะละกอว้าว ดกมาก ดกถึงดกมากเลยนะคะเนี่ย มีต้นยางนาด้วย อันนี้พริกเขือนะคะนี่ ใส่แกงหน่อไม้เขียวๆเนี่ย กินกับส้มผักได้เลย โอ้โห ต้นใหญ่ ถ้าเรารักษาดีๆก็ได้กินนาน โอ้โห เดี๋ยวไปดูต้นนี้ คุณแม่ก็อยากได้อยู่ โอ้พอดีเลยจะเอาของพระอาจารย์ไปหว่านไว้ที่บ้านไร่ก่อน เออ นี่ไงเพิ่นตัดไว้นี่ เดี๋ยวเราขอสักพั่วหนึ่งที่เพิ่นตัดนะคะนี่ นี่ เม็ดแดงๆนี่เราเอาไปหว่านเลยนะคะ อือหือ กินกับลาบนะคะ โอ้โห มีเยอะ มีเยอะค่ะ เอฟ ซี เนี่ยไง เราก็จะเอาที่นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนะคะ นี่ เอาไปทำพันธุ์ไปหว่านไว้ที่บ้านไร่ภูหลวง มะเขือพวงแบบชนิดขมมากนะคะ อันนี้ ถ้าคนชอบก็กินได้ ถ้าไม่ชอบก็กินไม่ได้นะคะป๊าดผักหลาย เอาสักสองอันนี่ก็โอ้ยเหลือแล้ว เดี๋ยวเอาไปหว่านไว้ตรงที่น้ำนะคะ ไม่แห้งนั่นแหละ นี่อันนี้เพื่อนตัดก็เลยเอาไปนะคะ เสียดาย อันดิบๆแล้วก็จะเอาไปกินกับเอนั่น นี่เก็บเอาก่อน โอ้โห ได้เลยนะคะเนี่ย สุดยอด อันนี้พริกขี้หนูโบราณนะคะนี่ ของแท้เลย อันนี้พริกขี้หนูโบราณ มันจะเป็นออกม่วงๆนะคะนี่ โอ้โห ดกมาก เป็นแปลงผักเป็นป่าพริกอะไรแล้วนะคะนี่ อืม โอ้โห ดกจริงๆ นี่ค่ะ อันนี้มะละกอ มะละกอนี่ก็โอ้โห ตำลงไปเลย ดกมากๆ สามต้นเรียงกันนะคะนี่ ป๊อด อันนี้มีเหิมแล้วนะคะ เหิมหมายความว่าเหลือง มะละกอเหลืองแล้ว นู่นพ่อนิ่มก็รอ รอหลวงพี่อยู่เพื่อนแต่งเอาเครื่องนะคะ แล้วก็จะไปที่วัดภูหลวงนั่นเองนะคะ นี่นะคะ โอ้โห กล้วยไม้ของพระอาจารย์นะคะนี่ โอ้โห อันนี้ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาถึงวัดภูหลวงแล้วค่ะ มาส่งหลวงพี่นะคะ ที่วัดภูหลวง โอ้ นะคะ นี่มาดูศาลานะคะ ที่ เอฟ ซี นะคะ หลายๆท่านนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เสาโรงครัวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่ได้มุงหลังคา แล้วก็ยังไม่ได้เทพื้นนะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้มา นานๆทีมาครั้งนะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้บอกบุญ เอฟ ซี อยู่นะคะ โอ้ต้นดอกแคนะคะเสาทั้งหมด โอ้โรงครัวที่ใหญ่มากค่ะ เป็นทั้งโรงครัวเป็นทั้ง ศาลาอเนกประสงค์นั่นแหละนะคะ อู้ดอกแคสวยจังเลยค่ะ นี่ ดอกแคขาวอันนี้เพื่อนก็จะเด็ดยอดให้มันแตกกิ่งออกไปนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะต้นดอกแค นี่แคขาวเต็มขอบสระเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็คงจะออกไปแล้วก็กลับบ้านนะคะเพราะว่ามาส่งหลวงพี่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เพื่อนก็มากับเพื่อนนะคะ โอ้โหใบแมงลักนะคะเนี่ย ใบแมงลัก นี่โอ้ยสวยมากเลย นู่นพ่อนิ่ม ช่วงนี้ก็นี่แหละเป็นช่วงไอ เขาเรียกว่าช่วงไอ ฝนใกล้จะหมดนะคะ ฝนใกล้จะหมดก็ประมาณนี้แหละต้นมงต้นไม้ก็ ต้องได้รดน้ำ นี่ต้นนี้ก็มีนะคะที่บ้านไร่ต้นอะไรนะชงโค หรือว่าต้นซุ่มเสี้ยวนะคะ นี่นะคะชวนชมของพระอาจารย์ โอ้โห สวยงาม มีเยอะด้วยนะคะฝั่งนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ มีกี่สีอันนี้ โอ้โหหอมผักกระแยงนา นี่เพื่อนก็เพาะไว้นะคะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ โอ้สวยงาม อ้าวทำไมมันเหี่ยวแล้วนี่สงสัยไม่ได้ไม่มีน้ำนะคะผักกระแยง โอ้อันนี้มีสีนี้นะคะ โอ้เยอะมากเลยผักกระแยงนา เอาใส่อุกระปูก็อร่อยนะคะนี่ โอ้สวยงาม ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่ สุดขอบเลย สวยสวยสวยค่ะนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องกลับบ้านไร่ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะค่ำ ค่ะ มาถึงบ้านไร่แล้วค่ะไปส่งหลวงพี่ที่วัดภูหลวงมานะคะ ไปรับที่บ้าน ป่าไม้นะคะแล้วก็ไปส่งที่วัดภูหลวงก็มาแล้วก็มาส่องสามสาวนะคะ ว่าไงจ้าสามสาวอือหือ ยังไม่หมดเนาะฟางเนาะ เดี๋ยวให้พ่อมาก่อไฟให้สักแป๊บก่อน สักแป๊บก่อน อิ่มแล้วเพิ่งเอาข้าวเมื่อตอนไอ้ สี่โมงกว่านะคะวันนี้เอาข้าวเร็วปกติ เดี๋ยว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 ให้พ่อมาก่อไฟให้ มันค่ำแมลงเยอะ รุ่งเรือง มั่งมีสีสุขนะคะ นี่ สามสาว เดี๋ยวไปบอกพ่อมาก่อไฟให้ก่อนนะ ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอ กันใหม่คลิป ถัดไปนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ